สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับน้อง ๆ เข้าสู่รายการ Miracles are All Around และวันนี้เรายังพูดถึงเรื่องหมีหมากันอยู่นะคะ เพราะหมีเจ้าตัวเล็กเนี่ย มีอะไรให้เรียนรู้เยอะเลยล่ะค่ะ พร้อมหรือยังคะ งั้นเราไปดูกันเลยค่ะ
ที่มาของชื่อ sun bear ในภาษาอังกฤษก็เพราะว่าขนสีเหลืองบริเวณอกของมันโค้งเป็นรูปเหมือนดวงอาทิตย์ขึ้นค่ะ
It is called a sun bear because the golden patch of fur on its chest represents a rising sun.
It is called a sun bear because the golden patch of fur on its chest represents a rising sun. น้องๆว่าเหมือนไหมคะ
It is also called a honey bear because it loves to eat honey.
It is also known as the honey bear because it loves to eat honey. อีกชื่อหนึ่งของหมีหมาก็คือ honey bear เพราะมันชอบกินน้ำผึ้งมากๆเลยค่ะ ในเมืองไทยเราเรียกว่าหมีหมา เพราะบางครั้งมันจะร้องคล้ายเสียงเห่าของหมานั่นเองค่ะ
In Thailand, they are also called dog bears because they make barking sounds just like dogs.
In Thailand, they are also called dog bears due to the barking sounds that they make. ประสาทรับกลิ่นของหมีหมาดีมาก
They have a very good sense of smell.
They have a very good sense of smell.
And they have a wet nose just like dogs.
And they have a wet nose just like dogs. และจมูกก็ชื้นๆเหมือนจมูกหมาเลยค่ะ เวลาสงสัยหรือได้กลิ่นแปลกๆ มันก็จะลุกขึ้นยืนสองขา และชูจมูกสูดดม แหมสมชื่อจริงๆเลยค่ะ อีกชื่อหนึ่งของหมีหมาในเมืองไทยก็คือหมีคนค่ะ นั่นก็เพราะในเวลาที่มันยกขาหน้าทั้งสองยืนขึ้นแล้วเดิน ลักษณะและความสูงของมันคล้ายกับคนมากๆเลยค่ะ ชื่อแต่ละชื่อของหมีหมานี้ถูกตั้งเพราะนิสัยลักษณะของมันแต่ละอย่าง คนเราก็มักจะจดจำเราเพราะนิสัยเราบางอย่างเช่นกัน อย่างเช่น เมขี้อาย นิ่มใจดี พีทเจ้าเล่ห์ หรือแอนนินทา และวันนี้น้องๆกำลังแสดงนิสัยหรือทำพฤติกรรมอะไรอยู่คะ น้องๆอยากให้คนอื่นจดจำเราด้วยนิสัยลักษณะอะไรเอ่ย พี่คาเรนเชื่อว่า น้องๆทุกคนอยากให้เพื่อนๆหรือคนรอบข้าง จดจำเราด้วยสิ่งดีๆทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นอย่าลืมข้อพระคัมภีร์ของสัปดาห์ที่แล้วที่บอกว่า ให้คำพูด การกระทำ ความรัก ความเชื่อ และความบริสุทธิ์ของคุณเป็นแบบอย่างให้กับทุกคน
และพบกันใหม่กับรายการ Miracles are All Around เพราะความอัศจรรย์อยู่รอบตัวเราค่ะ